วอลเลย์บอลโปรชาเลนจ์นะครับซึ่งจะเป็นรายการที่จะคัดทีมไปเล่นในวอลเลย์บอลไทยลีกนะครับคัดเอา2ทีมนะฮะแชมป์แล้วก็รองแชมป์จะได้ขึ้นไปเล่นในไทยลีกกำหนดการแข่งขันของสมาคมเนี่ยตอนนี้กำหนดมานะครับว่าจะเล่น ในระหว่างไม่เกินนะฮะไม่เกินวันที่7พฤศจิกายนนะฮะก็จะเล่นประมาณเนี่ย7วันระหว่างวันที่1ถึง7นะแต่เมื่อวานผมไปถามมาแล้วอาจจะเป็นวันที่31ตุลาถึง6พฤศจิกายนแล้วก็เล่นที่สนามม.รังสิตนะครับอาคารนันทนาการมหาวิทยาลัยรังสิตนี่แหละก็จะเป็นสนามแข่งขันซึ่งก็เป็นสนามแข่งขันที่เคยจัดมาแล้ว2ครั้งนะครับเมื่อปี 2018 แล้วก็ปี 2019 นะครับและสมาคมตอนนี้เนี่ย กำหนดว่า ทีมที่จะมาแข่งขันเนี่ยจะไม่เกิน6ทีมชาย6หญิง6นะเพื่อให้การแข่งขันมันดูสนุกตื่นเต้นนิดนึงนะแต่2ครั้งหลังเนี่ยทีมหญิงมีแค่4ทีมเองนะฮะทีมหญิงมีแค่4ทีมส่วนทีมชาย ปีแรกน่าจะ5นะปีที่ไดมอนด์ฟู้ดแข่งอ่ะแล้วก็ปีล่าสุดเนี่ย น่าจะ6ทีมคือประมาณเนี้ยนะครับประมาณ 5-6 ทีมไม่เกินนี้นะครับผมส่วนทีมหญิงก็4ทีมแล้วก็การแข่งขันเนี่ย จะเล่นแบบครบกำหนดครั้งเดียวนะครับคัดเอาทีมที่1ที่2ขึ้นไปเล่นในไทยแลนด์ลีกนะฮะ ซึ่งผมไม่แน่ใจเรื่องข้อมูลนะแต่ช่วงแรกๆเนี่ยวอลเลย์บอลโปรชาเลนจ์ ไม่มีเงินสนับสนุนทีมไม่มีเงินรางวัลนะฮะเพียงแค่มีการแข่งขันเพื่อคัดเอาสิทธิ์ไปเล่นไทยแลนด์ลีกนะครับคือคุณมาเล่นเนี่ยคุณต้องพร้อมนะว่าจะมาเล่นแล้วพอได้สิทธิ์ปุ๊บอ่ะขึ้นไทยลีกคุณจะได้เงินอย่างน้อยเนี่ยที่บอกไปเมื่อกี้1.6 ล้านอ่ะที่จะเป็นเงินรางวัลที่เป็นเงินสนับสนุนเงินบำรุงทีมนะครับแต่ช่วงหลังๆเนี่ยสมาคมพยายามที่จะผลักดันนะครับให้มีอย่างน้อยมีค่าบำรุงทีมนิดหน่อยนะครับมีเงินรางวัลนิดหน่อยเพื่อมาแข่งแล้วก็มีกำลังใจมาแข่งบ้างนะครับเพราะว่าบางทีมเนี่ยทุ่มทุนทุ่มงบประมาณไปค่อนข้างเยอะนะครับอย่างปีที่แล้วเนี่ย ทีมหญิงที่ไม่ได้ขึ้นก็อย่างทีมกรุงเทพ ทีมชายก็ทีมกรุงเทพเหมือนกันซึ่งตัวนักกีฬาก็โอ้โหมีตัวทีมชาติค่อนข้างเยอะมากนะครับอย่างทีมชายก็มีมนตรีพวกลิฟอะไรพวกเนี้ยที่เขาเป็นตัวทีมชาติอยู่แล้วแต่ก็ไม่ได้ขึ้นนะฮะปีที่แล้วก็เป็นปรินซ์ที่ขึ้นไปแล้วก็อีกทีมหนึ่งก็เป็นเกาะกูดคาบาน่าที่ได้ขึ้นไปนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันมีเงินรางวัลอย่างน้อยทีมก็จะมีกำลังใจบ้างนะครับผมแต่ตอนนี้ก็ขั้นตอนการเจรจาก็เหมือนเดิมนะฮะ ยังหาสปอนเซอร์ตรงนี้ไม่ได้นะฮะส่วนใหญ่ก็จะไปของบประมาณจัดแข่งขันแมตช์โปรชาเลนจ์ก็คือจากทางกกทแหละนะครับผมอ่ะก็เดี๋ยวรอติดตามมาดูนะครับแต่ว่าเชื่อว่าน่าจะแข่งได้นะโปรชาเลนจ์ไม่น่าจะมีปัญหานะครับเพราะว่าคัดเอาแค่สิทธิ์ไปเล่นไทยลีกเท่านั้นเองส่วนหลังจากนี้ก็คงต้องรอดูอีกทีหนึ่งนะครับ คือตอนนี้เท่าที่คุยนะได้หลายทีมเนี่ยก็ดูเรื่องของสปอนเซอร์เป็นหลักแหละนะครับเพราะว่า ใน2ฤดูกาลหลังเนี่ยนะฮะหรืออย่างย้อนกลับไปก่อนหน้านี้นะครับวอลเลย์บอลไทยลีกเนี่ยจะได้เงินสนับสนุนนะฮะ สโมสรนะฮะจะได้เงินสนับสนุนอยู่2ช่องทางก็คือจากสมาคมนะฮะไม่ใช่จากสมาคมหรือจากการกีฬาแห่งประเทศไทยแล้วก็ จากช่องถ่ายทอดสดนะครับได้จากกกทเนี่ยผู้ได้600,000นะฮะได้จากช่องถ่ายสดก็คือไม่ใช่600,000ที่800,000นะจะคือได้จากล้านหนึ่งก็รวมเป็น1.6 ล้านนะฮะรวมกันเป็น1,600,000 บาทหรือประมาณเนี้ยแต่มันรวมมาแล้วได้1.6 ล้านนะฮะแล้วทีนี้พอทรูเข้ามาเป็นผู้สนับสนุนโดยตรงเขาก็จ่ายให้เลย1.6 ล้าน นะฮะแล้วก็ไปรับจากกกทกกทเนี่ยได้จ่ายตามจริงนะครับบางสโมสรอาจจะได้ไม่เยอะคือถ้าสโมสรไหนที่เคยเล่าให้ฟังไว้ว่าสโมสรไหนถ้าอยู่ต่างจังหวัดอาจจะได้เยอะหน่อยเพราะว่า ต้องมีการเดินทางไปกลับกรุงเทพมาแข่งไทยแลนด์ลีกอะไรอย่างเงี้ยนะก็ได้รับเงินตามจริงค่าที่พักค่าเดินทางอะไรพวกนี้ อันนั้นก็จะเป็นเงินสนับสนุนจากทางกกทที่ได้แต่กลมๆที่ได้ก็คือ1,600,000 บาทนะครับแต่ทีนี้เนี่ยพอไม่มีผู้สนับสนุนตรงนี้แล้วเนี่ยเงิน1,600,000 บาทเนี่ยสโมสรก็จะไม่ได้นะครับผม บางสโมสรเนี่ย ผมเท่าที่สอบถามมานะครับใช้งบประมาณในการทำทีมต่อหนึ่งฤดูกาลเนี่ย ประมาณ5 ล้าน 6 ล้านบาทนะครับถ้าได้ตรงนี้มาช่วยมันก็ยังหาสปอนเซอร์เพิ่มอีก4 ล้านมันก็ยังโอเคแต่ทีเนี้ย พอมันไม่มี1.6 ล้านเนี่ยนะครับก็อาจจะต้องคิดกันพอสมควรเลยแหละนะครับเพราะว่า1.6 ล้านมันก็เหมือนเป็นจุดเริ่มต้นที่อย่างน้อยได้เงินจากตรงนี้ยังพอไปต่อยอดทำโน่นทำนี่ได้บ้างนะครับผมแต่พอมันไม่มีเนี่ยก็เลยไม่รู้จะยังไงแล้วก็ เรื่องของการแข่งขันไทยลีกเนี่ยสมาคมก็ยังไม่ได้มีความชัดเจนแบบ 100% นะครับเดี๋ยวคงมีการพูดคุยกันอีกทีคงจะได้มีการพูดคุยถึงประเด็นเรื่องนี้อีกทีหนึ่งนะครับว่าจะเป็นไปในทิศทางไหนในวันที่30 กันยายนนี้นะครับผม ถ้าไม่มีช่องไหนถ่ายทอดสดสมาคมก็ต้องถ่ายทอดสดทาง Facebook ของสมาคมเองแล้วก็ช่อง YouTube ให้ดูแต่กระแสก็จะเงียบๆหน่อยคือเรื่องของช่อง การถ่ายทอดอะนะครับไม่มีปัญหานะครับแต่มีปัญหาก็คือเรื่องของที่เอาไปลงช่องทีวีอ่ะอันนั้นเป็นปัญหาสำคัญที่ตอนนี้ ยังหาช่องทางไม่ได้นะครับคือถ่ายมันถ่ายได้แหละนะครับเอากล้องไปถ่ายเอามือถือถ่ายยังถ่ายได้เลยนะครับเพียงแต่ว่า มันถ่ายตรงนั้นอ่ะมันก็ไม่มีมูลค่านะครับผมสมมุติว่าสโมสรจะไปขอสปอนเซอร์นะครับสโมสรจะไปขอสปอนเซอร์สปอนเซอร์ก็ต้องถามว่าอ้าวมีถ่ายทอดสดไหมแล้วสินค้าที่ผมจะให้เนี่ยเงินที่ผมจะให้เนี่ยมันจะส่งผลกลับมา ไปหาช่องทีวีนะฮะหรือเปล่านะครับแล้วออก YouTube ออก Facebook แล้วถ่ายการถ่ายสดคุณภาพการถ่ายสดมันไม่ดีนะครับสปอนเซอร์ก็อาจจะลำบากใจในเรื่องของการจ่ายตังค์ด้วยแล้วก็ยิ่งเศรษฐกิจแบบนี้ด้วยมันก็จะลำบากหน่อยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามีช่องถ่ายทอดสดที่อย่างน้อยมันออกได้เนี่ยมันก็สามารถช่วยให้กับสโมสรนะครับไปหาสปอนเซอร์ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นน่าจะเป็นแบบนั้นนะครับผม